กราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้นะครับอยู่กับช่องตามใจต่อนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมเหรียญที่ กำลังมาแรงนะใน วันนี้นะ คือรุ่นมงคล ใช่ไหม เอออะไรสักอย่างนี่แหละจำชื่อรุ่นไม่ได้ นะ แต่คือโอ้โหแล้วสร้างน้อยมากนะครับ สร้างแค่สิบเก้าลังเองนะ สร้างแค่สิบเก้าลังนะครับ แบบจะสุดไปไหนนะครับ ตัวนี้จะเป็น กรรมการชุดกรรมการนะครับสามเหรียญนะ คือตอนนี้ในกลุ่มนะครับ เนื้อเนื้อเงินหน้ากากทองนะราคาขึ้นไป แปดพัน กว่าแล้วนะครับในการประมูลนะ คือแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับประมูลยังไม่จบด้วยซ้ำนะครับมาถ่ายคลิปก่อนนะ อ่ะมาดูด้านหน้ากันเลยนะครับ ด้านหน้าจะเป็นเขียนว่ากล่องอ่าตัวกล่องนะครับหลวงพ่อพัฒน์วิญญากโมนะครับ ตัวนี้จะเป็นทีมงานอ่าเก้ามงคลชัยนะครับ นะ รุ่น เสมามงคลชัยร้อยปีนะครับ นะ สร้างน้อยมากนะครับสิบเก้าลังนะ อ่าสิบเก้าลังนะลุ้นเนื้อ ลุ้นเนื้อนี่อยู่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดรายการนะตัวลุ้นเนื้อนะเดี๋ยวผมแปะอ่ารูปอ่ารายการลุ้นเนื้อไว้ให้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นชุดกรรมการนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแกะกันเลยนี้ยังไม่มีการแกะเลยนะของแบบเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะ แกะแล้ว ปึ๊บ ในกลุ่มตอนนี้นะ คือราคาไปราคาโดดมากนะครับ ยิ่ง เนื้อเงินหน้ากากทองนะ เล่นกันเกือบหมื่นแล้วนะ อันนี้อันแรก อันแรกแกะดีไหม แกะดีไหมแกะ <laughs> อันนี้จะเป็นชุดกรรมการนะครับชุดกรรมการจะมีอยู่สามองค์นะ จะเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยานะครับ โอ้โห นะนี่จะเป็นชุดกรรมการนะครับ อัลปาก้าพื้นแดงขอบน้ำเงินนะครับบนฟ้านะครับลงยาจีวรนะ รายการที่ อุ้ยรายการที่สิบ อ๋อ รายการที่สามสิบ โอ้โห นึกว่ารายการที่สิบ นะ โอ้ แล้วเหรียญสวยมากเลย ไม่อยาก โอ้ย ไม่อยากให้มือโดนเลยอะ กลัวเหงื่อขึ้น เดี๋ยวขี้เกลือขึ้น นะ เดี๋ยวมาแกะกัน ปาด โอ้โอ้โอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่เข้ามาดูนะ โอ้ย สวยมากนะ โอ้ย พื้น อ่า พื้นหลัง พื้นหลังทำฉลุไว้ด้วยนะครับ โอ้ย สวยสวยสวย อื้อหือ ไอคนเปิดมาได้เนื้อเงินหน้ากากทองนี่ไม่ใช่จะช็อกตาแตกเลยฮะ อื้อหือ โอ้ เดี๋ยวมาดูกัน ส่องกันชัดๆนะครับ นะ หน้าหลวงพ่อพัฒน์นะ โอ้ สวยสวย จมูกโด่งๆเลย จะสังเกตว่าหลวงพ่อพัฒน์รูปนี้เป็นรูปหลับตานะ เป็นรูปหลับตานะครับ นะ ให้ดูจีวร อื้อหือ โอ้ ลงยา โอ้โห อื้อหือ ราคาคือแบบโดดมากนะ ไปดูในกลุ่มมาเมื่อกี้ อืม โอ้ แล้วดูลาย ดูลาย ดูลาย อื้อหือ โอ้ ไร้ทิฏฐินะครับ อื้อหือ สุดยอดมากนะ อันนี้จะเป็นเหมือนจะเป็นหน้าตัดนะ ขอบหน้าตัดนะ ตัวนี้ อืม โอ้ สวยมาก อื้อหือ มาดูด้านหลังกัน ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ กลิปเลยนะครับ โอ้ โอ้ ตาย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 ละตายละตายละ อันนี้มีโค้ดด้วยกันสามจุดนะ จุดแรกนะครับ จะเป็น อ่า ด้านซ้ายนะ จะเป็นดอกบัวนะครับ อ่า ขีบดอกบัวแบบนี้เลยนะ ด้านขวา ด้านขวาก็เห็นกันก่อนหน้านี้ก็จะเป็น code number นะ อันนี้ออกมาแล้วนะครับ code number ที่สามสิบนะ อืม สามสิบ โอ้ย เหรียญ โอ้ สวยมาก เนี่ย ถ้าเป็นของ ชุดนี้ก็จะมีตอกกรรมการไว้ด้านล่างนะครับ นะ อยู่กึ่งกลางนะครับของ อ่าคำว่าปุญญกาโมกับวัดห้วยด้วนนะ เนี่ย โอ้สวยงามมากนะครับ แล้วเรื่องของเรื่องคือสร้างน้อยมากนะ สิบเก้าลังอ่ะ โอ้ ใครได้ใครมียอดนะถือว่าแบบ ถือว่าโชคดีอ่ะรุ่นนี้ อ่ะอันนี้ลงยาพื้นแดงไปแล้ว ปึ๊บ อีกหนึ่งรุ่น อีกหนึ่งรุ่น ปึ๊บเฮ้ยแวบแวบ แวบแวบเป็นสีเขียว โอ้ โอ้โห โอ้มีเสียงแมวด้วยข้างหลัง โอ้ตายละตายละ อันนี้จะเป็นนาบาก้าเหมือนกันนะ ชุดกรรมการจะโอ้ย number สามสิบน่าจะเป็น number สามสิบทั้งสามเลยนะ number สามสิบโอ้ถ้าได้สองสองเก้าเนี่ย สองเก้าหรือสองสามนี่แจ่มแมวเลย โอ้ใครได้ถ้าสมมติว่าแบบเนี้ย แต่ว่ามันมีไม่ถึงร้อยชุดใช่ไหม เออแต่ตัวนี้น่าจะเป็นน่าจะมีน่าจะมีร้อยชุดอะ ชุดกรรมการ ผมไม่มั่นใจนะว่าชุดกรรมการเขาสร้างมากี่ชุดนะ นัมเบอร์สามสิบเหมือนกันนะครับ อ่า แกะกัน แกะกันแกะกันเถอะ อย่าลืมนะครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอ้ย อะไรจะ สุดขนาดนี้นะ ลงยา ยอมยอมใจเลยนะครับสวยชิบหายนะ ดูกัน เหมือนกันนะ คือแบบ โอ้ยอะไรจะลงตัวขนาดนี้ ลงยาเขียว อ่าพื้นเขียวขอบฟ้านะ ขอบฟ้า ข้างบนแดงนะครับ ขอบเหรียญ จะเป็นด้านขอบเหรียญ ขอบเหรียญรู้สึกว่าเหมือน เหมือนจะตัดบินเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นแบบ เนี่ยมันเหมือนแบบรอยรอยเหมือนจะตัดไม่เข้าหน่อยอ่ะ เออขอบขอบอ่ะ เนี่ยสังเกตดูนี่ จะมีรอยตัดเหมือนจะตัดไม่ขาดตัด ไม่คมนะ นะด้านหลัง ด้านหลังก็จะเหมือนกันนะ มีดอกบัว มีโค้ดดอกบัว ด้านซ้าย แล้วก็ นัมเบอร์ด้านขวานะ แล้วก็ ด้านล่างก็จะเป็นตอกโค้ดกรรมการไว้นะครับ โอ้ย ผมเปิดถ้าจำไม่ผิดผมเปิดชุดนี้มาผม จองชุดนี้ไว้ก็คือราคา ราคาเท่าไหร่วะ พันแปดนะ ถ้าจำไม่ผิดพันแปด ไม่รู้ว่า ราคาจะขึ้นหรือลงนะแต่ว่าคือโอ้โห เห็นงานแล้วแบบ อิ่มเลยอะ เห็นงานแล้วสุขใจเลย เดี๋ยวตั้งตั้งตั้งนี่ตั้งนี่ ปั๊บ โอ้ยอันนี้ ทาดา พื้นฟ้าขอบน้ำเงินบนเขียวลงยาจีวร แกะกันเถอะ <laughs> แกะกันเถอะ โอ้โห อะไรจะทำสวยขนาดนี้ นะ ปึ๊บ ปึ๊บอุ้ยหลุดนะ จับแรงเมื่อกี้ น่าจะเสียละ อ่า นี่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  แกะกันเถอะ แกะกันเถอะ สามเหรียญ ถ้าสามเหรียญเหรอ สามเหรียญตกเหรียญเท่าไหร่วะ ถ้าสาม ห้า เท่ากับเหรียญละ เท่ากับเหรียญละหกร้อยนะตกกี่ตกเหรียญละหกร้อยนะชุดกรรมการ สามเหรียญนะพันแปด โอ้ โอ้โห ดูสิครับ ต้องส่องไหม อยากส่องไหมโอ้ย อะไรจะเด่นขนาดนี้ ให้ตายเหอะอะไรเนี่ยมาเทียบสองสามเหรียญ สองเหรียญนี้ นะ อู้มือสั่น ปั๊บ ปั๊บโอ้ย ปึ๊บ อื้อหือ โอ้ย โอ้โห โอ้โห อื้อหือ ขึ้นคอนะ สามเหรียญเนี่ย โอ้ย ผมว่านะ รุ่นนี้เนี่ย ใครจะได้เนื้ออะไรไปก็ คือแบบ ไม่ต้อง ไม่ต้องพูดถึงเรื่องราคานะ คือแบบ โอ้ ทำสวยจริงนะ สวยจริงๆ โอ้ อะไรจะขนาดนี้เนี่ย ทำหัก หักเหรอ เออ หัก อันนี้หัก โอเค ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับรุ่น มงคลชัยร้อยปีนะครับ นะ มงคลชัยร้อยปี หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับ ทีมผู้สร้าง คือแบบ โอ้โห กะเอากันให้ตายนะครับ สำหรับทีมผู้สร้างชุด อ่า ทีมนี้นะครับ ฝากกันด้วยนะครับ อืม อื้อหือ โอ้ สวยสวย ให้ดูกันชัดๆนะ ให้ตายเหอะ ราคาผมว่ารุ่นนี้เนี่ยมาแน่นอนนะ หนึ่งแหละ ประกอบด้วยว่าสร้างน้อยนะ เอ่อ ความสร้างน้อย สร้าง สิบเก้า ลังอะ รายการรุ่นเนื้อแค่ สิบเก้า ลังนะครับ แล้ว อ่า มันจะมีอยู่ มันจะมีอยู่ที่ว่า อ่า ใครที่ว่าใน ใน ใน ในที่ว่าเปิดลุ้นมา แล้วได้ เนื้อทองคำหรืออะไรนี่แหละ นะ เขาบอกว่า สามารถ อ่า ติดต่อรับ รางวัลได้นะ ติดต่อรับรางวัลได้จาก อ่า ทีมผู้สร้างหรือว่า อ่า ทางวัดนี่แหละ จำไม่ผิดนะ มันจะมี มันจะมี มี มี มีบอกอยู่ นะครับ มันจะมีข้อความบอกในตลับเลยนะครับ ใครที่ได้ไปนะครับ ตัวเหรียญน่าจะมี จะเป็นตัวนำเลิกนะครับ นำเลิกนะ แล้วก็มี เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า หลวงพ่อพัฒน์เจิมไว้ด้วยนะครับ ตรงกลางนะ โอ้ แล้ว คุณเอ้ย ใครได้ไปเนี่ย โคตรโชคดีนะครับ เหมือนเขาจะมีรางวัลให้นะ น่าจะ เป็นทองคำหรืออะไรนี่แหละ ประมาณ ถ้าจำไม่ผิด ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม กรัมหรืออะไร โอ้ ถ้า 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 ยี่สิบกรัม กรัมนี่ถือว่าเยอะเนี่ยนะ อื้อหือ ใครได้ไปนี่ทุ่มท่วมครับ บอกได้เลยว่าท่วมนะ ยังไงก็ท่วมนะครับ คลิปนี้ให้ดูให้อยู่ให้ดูนานๆเลย <laughs> ให้ดูนานๆนะ เดี๋ยวขยับเข้ามาอีกปึ๊บ ไม่ตายเหอะ อันนี้เพิ่งปลุกเสก ถ้าจำไม่ผิด ปลุกเสกอาทิตย์นี่แหละนะภายในอาทิตย์นี้นี่แหละ นะครับ เขาเพิ่งส่งมาส่งมาเมื่อวานนะครับ ถึงตอนประมาณหกโมงเย็นนะครับ ก็มารีวิวให้ดูนะ คลิปนี้น่าจะลงดึกหน่อยขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็น่าจะมีพี่ๆที่เขาทำยูทูบเบอร์อยู่แล้วเขาน่าจะลงมีลงกันบ้างแล้วนะครับ นี่ก็น่าจะช้ากว่าเพื่อนอยู่แล้วนะครับ ถือว่าเราไม่ซีเรียสนะ ให้ได้เห็นหลายๆรูปแบบกันนะครับ หลายๆเหรียญนะ เพื่อประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับ ในการ เช่าซื้อหาบูชานะครับ หรือว่า เหรียญมันมีเหรียญรุ่นนี้เนื้อนี้ รุ่นนี้มันมีอ่า มีความแปลกมีความ ไม่เหมือนกันตรงไหนนะครับ เดี๋ยวก็จะเอามาให้รับชมให้รับชมเรื่อยๆนะครับ ยอดนะครับรุ่นนี้ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้เลยนะครับ เดี๋ยวขอตัดจบเพียงเท่านี้นะครับ ใคร สนใจนะ สำหรับ เหรียญรุ่น มงคลชัยร้อยปีนะครับ หลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับ สามารถเข้าไป ในกลุ่มได้นะครับเขามีกลุ่มกันแล้วนะเออสร้างสร้างกลุ่มมีการจัดสร้างกลุ่มขึ้นมาแล้วนะครับ มีการประมูลกันด้วยนะโอ้เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะ ผมว่า ราคาต้องถึงหมื่นแน่นอน นะใน ในในในช่วงนี้นะ คือแบบราคาโคตรโคตรแรงนะ แรงมากนะ คือแบบใครได้ไปเนี่ยคือแบบโอ้โหพีคพีคในพีคนะ คนเปิดนี่ไม่ใช่จะช็อกตาตั้งกันเลยอะ <laughs> นี่ขนาดชุดกรรมการ เนื้ออัลปาก้านะครับ อย่างขนาดนี้ โอ้โห พวกคุณเอ้ย ไม่อยากจะคิดภาพเลย ของผมก็ในรุ่นนี้น่าจะไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เปิดไม่ได้อ่าเช่าตัวรุ่นเนื้อมาให้มาเปิดให้ดูนะครับ ก็นี่แหละน่าจะจบที่ชุดกรรมการสามเหรียญนี้เลยนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ กล่องกรรมการ โอเค อ่ะก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ